สองหนึ่ง
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ติ AV Value ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าในห้องนี้นะ เป็นกองทัพทีวี Samsung ล้วนๆเลย
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าไฮไลท์เด็ดของวันนี้คืออะไรคะของงานนี้
อ๋อ ถ้าเกิดไฮไลท์เด็ดของงานนี้ก็คือจะเป็นทีวีจอใหญ่ไซส์
ใหญ่มาก
เก้าสิบแปด นิ้วต้อง
เก้าสิบแปด นิ้ว
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นจอใหญ่แบบมาก ๆ แทบจะ ร้อย นิ้วอยู่แล้วเลย
โอ้ใหญ่ใหญ่จริง
ใช่ครับ จะได้อารมณ์เหมือนเราเอายกจอภาพยนตร์ไปไว้ในบ้านเลยครับฮะ
อืม
มันจะได้ feel นั้นเลย
จริงค่ะขนาดยืนอยู่ตรงนี้นะ ยังรู้สึกถึงความอลังการของตัว Samsung ตัวใหม่ไฮไลท์ตัวนี้เลย อยากรู้ว่าที่มันเป็นไฮไลท์ค่ะ นอกจากความใหญ่ของมันแล้วเนี่ย มีอะไรที่แบบพิเศษมากคะ
ก็ต้องบอกว่านอกจากความใหญ่ของเขาแล้วนะครับความละเอียดของเขาตัวนี้ก็ยังไปอยู่ที่
อะค่ะ
สี่ เค คือ แปด ล้านพิกเซล เป็นความคมชัดสูงเลยแล้วตัวนี้ก็จะเป็น
แปดล้านพิกเซล อือฮะ
Quantum Dot ที วี
คือ
ที่ให้สีที่บริสุทธิ์เต็มอิ่ม เขาเรียกว่า Color Volume ของสีนี้จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ ก็คือสีแทบไม่เพี้ยนเลย
ใช่ ใช่ครับ ด้วยการวางหลอด แอล อี ดี ไว้ด้านหลังเต็มจอ
อือฮะ
มันก็จะทำให้คุมแสงได้ดียิ่งขึ้น
ฮะ
ฉะนั้นภาพที่ได้มันก็จะลึกในระดับเรียกว่าเป็น
อ๋อ
เหมือนถ้าเกิดจะพูดก็เรียกว่าแทบจะเป็น เอ่อ สามมิติเลยก็ว่าได้ใช่ครับ
อุ๊ยก็คือมีระดับของภาพนี่ดูอย่างตรงนี้นะน้องกิ้งก่าก็คือชัดมากน้องเสือคือชัดมากแล้วคือแบบเหมือนเห็นระดับความรูขุมขนนะคะเขาเรียกอะไรเส้นขนของมันเลยเนาะความละเอียดของภาพความละเอียดของสีเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากเลยอะขออีกนิดนึงนอกจากตัวสีพิกเซลที่มันแน่นขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วแล้วมีอะไรอีกคะ
ชัดมากๆ ครับ ถูกต้อง ใช่ ใช่ ก็ refresh rate ของเขาครับ refresh rate ก็คือภาพที่เขาแสดงใน
ค่ะ
หนึ่ง วินาทีตัวนี้จะเป็น
อือฮึ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
อือฮึ
ฉะนั้นไม่ว่าเราจะดูกีฬาอย่างฟุตบอล
ค่ะ
หนังแอคชั่น หรือว่าการเล่นเกมตัวนี้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ
support เวอร์ชันเขาเรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่ช่องต่อ ยู เอช ดี นะครับเอ่อ
อืม
โทษนะครับ ต้องบอก เอช ดี เอ็ม ไอเป็น
ๆค่ะ
สองจุดหนึ่ง
อืม
คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วในระดับ โฟร์ เค เลย
โอ
ฉะนั้นการเชื่อมต่อเกม
้
เพราะเกมใช่ครับ
มันมาก
มันมาก แล้วระบบเสียงตัวนี้ยังรองรับระบบเสียง
จริงๆอือฮึ
Dolby Atmos ซึ่งให้เสียงโอบล้อมเป็นแบบ
ค่ะ
สาม มิติ
โอ้โฮ
ที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม
โอ๊ยจริงๆก็คือตอบโจทย์ทั้งคอหนังคอละครคอเกมอีกเนาะ
เกม กีฬาครับ
ก็คือใครที่ชอบดูทีวีคือตัวนี้คือตอบโจทย์มาก
ครบจบในรุ่นนี้เลยครับผม
แอบกระซิบราคาได้ไหมคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าในงานนี้ราคาพิเศษจริงๆ คุ้มมากๆ จากปกติ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แสนห้าอา
ใช่ ตีไปสักแสนหก
แสนหก
ถ้าเกิดซื้อในงานคุณจะได้ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
จากแสนหกเหลืออยู่แสนหนึ่งพูดกันง่ายๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โราคาก็คือน่ารักมากเลยนะลดราคากันแบบเพื่อคนในงานนี้เลย
โดยเฉพาะแล้วมาพร้อมกับการรับประกัน สาม ปี
รับประกันให้อีกสามปี
ครับคุ้มนะคุ้มมากทีเดียว
มันคุ้มนะจริงๆ ใครที่มีบ้านอยู่แล้วอะจริงๆ จะบอกว่าทุกบ้านมันมีทีวีแหละ
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในยุคที่เราต้องอัปเกรดกันแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม เราจะต้องเปลี่ยนจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่มัน up ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ ใหญ่ขึ้นแล้ว
เพื่อความเต็มตามากขึ้น
มันก็จะมันมากหรือว่าสนุกมากขึ้นนั่นเองครับในการรับชม
อ๋อเหรอคะอ่ะขออีกนอกจากตัวนี้แล้วมีตัวไหนที่พี่ติอยากจะแนะนำอีกคะ
เอออยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ
อันนี้เหรอคะอันนี้คือทีวีจอใหม่ล่าสุดเลยเหรอ
ใช่ครับ ฮะเป็นรุ่นเอ่อ คิว เอ็น เก้าสิบ ดี ที่เราโชว์ตอนนี้จะเป็นไซส์
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า นิ้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดได้ยินปัจจุบันเนี่ยจะได้ยินคำว่า เอ ไอ ที วี จาก Samsung
อ่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ ด้วยความที่รุ่นนี้มันมีชิปประมวลผลที่เป็นเอ
ค่ะ
ไอ
ค่ะ
คิว เอ็น โฟร์ Gen สอง ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะสามารถอัปเกรดสัญญาณ
อืม
ที่เรา stream ดูจากแอปพลิเคชันต่างๆ
อืม
ถ้าเกิดเป็นสัญญาณ เอส ดี อาร์เนี่ยให้เป็น
ค่ะ
เอช ดี อาร์ ได้
อ๋อเหรอ
เขาจะเพิ่มความสว่าง เพิ่มสีและความคมชัดมากขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับ
อ่ะพูดง่ายๆนะอย่างสมมุติว่าหยีมีแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูหนังก็คือเอช
ใช่ ใช่
ดี อยู่แสดงว่ามันจะชัดยิ่งกว่า เอช ดี
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ ด้วย เอ ไอ Saving ถ้าเกิดเราเปิดโหมดนี้ไว้
โอ้โห อืม
เรา <coughs> ดูทีวีปกติเมื่อก่อนถ้าเกิดเราเปิดความสว่างแค่ไหนก็จะเท่านั้นทั้งวัน
ค่ะ อ่า
แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราเปิดโหมดนี้ไว้ตอนเช้ามาถึงเที่ยงก็จะให้ความสว่างระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอตอนเย็นเขาก็จะดิมแสงลง
เออ
ดิมแสงลง ฉะนั้นการใช้ไฟของเขาก็จะประหยัดลงประหยัดลงนั่นเองครับ
ค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าคำว่า เอ ไอ อ่ะอยู่แค่ใน ChatGPT
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือ เอ ไอ มาอยู่ในทีวีแล้ว
ถูกต้องครับ
ฉลาดมากปรับ
ใช่ครับ
แสงให้เราทันทีอัปเกรดภาพที่เรามีอยู่ด้วยโอ้
ใช่ครับนอกนอกจากนั้นเนี่ยผมแนะนำนิดนึง ถ้าเกิดคอเกมในปัจจุบันตัว
ค่ะ
เอ ไอ ที วี เขาจะมี game mode ตัวเนี้ยเวลาเราต่อเกมเข้าไปปกติเนี่ยเกมแต่ละเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อือฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตัวทีวีตัวเนี้ยเขาจะปรับรายละเอียดให้เหมาะกับเกมนั้นๆโดยอัตโนมัติ
เฮ้ย จริงเหรอ
โดยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเลยครับ
โอ้ยใช่ใช่
มีหน้าที่ enjoy อย่างเดียวกับจอเลยครับ
เคยเห็นเคยเห็นสมมติว่าเป็นจอคอมเนี่ยมันจะต้องปรับความชัดภาพ
ใช่
ปรับนู่นนี่นั่นอะเกมนี้สมมุตินะอย่าง
ใช่ครับ เกมยิงกันก็จะปรับอีกแบบนึง
อ่ะเกมยิงปืนก็ต้องปรับอีกแบบหนึ่ง
เล่นเกมที่เป็นฟุตบอลก็จะเป็นอีกแบบนึง
แล้วยิ่งถ้าทีวีหรือว่าจอนั้นๆไม่อัปเดตอ่ะจะบอกว่าภาพกระตุกด้วยแต่อันนี้ก็คืออัปเดตมาแล้ว
นะ ใช่ครับ ไหลลื่นแน่นอนครับ รองรับ motion rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์
ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์คือมันละเอียดมากเลยนะ
ใช่ ซึ่งมันเร็วมาก ๆเลยฮะการเล่นเกมการสั่งจอยก็จะเป็นไปอย่างไหลลื่นเลยครับโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้น่าสนใจมากเลยแล้วที่สำคัญราคา
จาก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่ะฮะ
วันนี้นะครับ ลดเหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพัน เอ้ยโทษโทษโทษขอไปครับ
เฮ้ย คัดคัดคัด
<laughs> เหลือเหลือเพียง แปดหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
จากเกือบแสนใช่ว่าจากแสนหนึ่งจากแสนหนึ่งลดเหลือแปดหมื่นสี่
เกือบแสนหนึ่ง เหลือแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกันนั้นเรายังมีชุด home theater พิเศษให้อีก หนึ่ง ชุดมูลค่าหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
มันคืออันไหน
บาทเลย ตัวนี้ครับสีขาวๆที่มีโชว์อยู่ด้านนู้น
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องน่ารักยังไงเนาะ
ครับ
แต่คือบอกเลยว่าในราคาทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดขนาดนี้ ความละเอียดขนาดนี้ที่สำคัญเนี่ยเป็น เอ ไอ ด้วย เป็น เอ ไอ ที วี ด้วย แล้วที่ทาง AV Value เนี่ยยังมีโปรโมชั่นแถม Samsung Soundbar ให้อีก ราคานี้นะหยีบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะเพียงแค่
ใช่ครับ
แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นลดจาก หนึ่งแสน บาท
ครับ ราคานี้ในงานเท่านั้น
ราคานี้ในงานด้วยเราจะบอกว่าพรุ่งเนี้ยคือวันสุดท้าย ถ้าเกิดว่าไม่มาไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ
รีบๆกันหน่อยไม่อยากให้เสียใจ ถ้าเกิดโปรโมชั่นนี้หลุดมือไปครับผม
ใช่ ไม่อยากเสียใจ ใช่เพราะว่ามันดีดูดีมากอ่ะเดี๋ยวขอไปดูตัวจริงหน่อยว่าของที่เราจะขออนุญาตนะคะ
ใช่ ใช่ครับมาแล้วครับ มันเป็น slim soundbar นะครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ ตัว soundbar ที่แถมไปคือรุ่นนี้มากเลย
โอ๊ยน่ารัก น่ารัก
มันเป็นบาร์บางๆ แล้ว support Dolby Atmos ซึ่ง sub ตัวนี้
อืม
สวยๆ เสียงดีมากด้วยนะครับผม
อ่ะ พูดง่ายๆเลยนะ อันนี้หนุ่มๆที่มีห้องอยู่แล้วอยากจะพาสาวมาห้อง พูดกันอย่างนี้ ถูกปะ
<laughs>
เราอะไม่อยากดูทีวีคนเดียวหรอกถ้าเราอ่ยากจะมีทีวีที่เอาไว้อวดนะคะบอกเลยว่าที่
เดียวหรอก ใช ครับ
AV Value เนี่ยเขามีทั้งตัวใหม่ตัวไฮไลท์และโปรโมชั่นพิเศษ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มาให้กับคนที่มาในงาน BAV HI-END Show เท่านั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าใครนะคะอยากจะมาเนี่ยก็คืออยู่ที่ชั้น เก้าห้องในสุดนะคะหรือว่าถ้าหาไม่เจอเดินออกมาถาม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
staff ได้เลย ทุกคนจะรู้หมดเลย
ได้เลยครับ แน่นอนครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้หยีขอบคุณพี่ติมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ